เออน้อยก็โลดตับ
สวัสดีทุกๆคนด้วยวันนี้เรามาเล่นเกมครับแมน เราจะหาวิธีทางออกจากที่นี่กัน ไม่ยากหรอกมั้งคือเอาละตอนแรกๆเราก็ต้องมีไม้สินะ ว่าแต่เราจะเอาไม้มาจากไหนโอ้ใช่ผมเตรียมการแล้ว เย้3อันเนี่ยนะ ผมจำได้เลยว่า4อัน
โอ้ยตั้งน้ำก้น
ขี้เกียจเอาละเอาอันหนึ่งมา โอ้ my god ทำไมผมมีเยอะจังผมลืมเอาออก เสียงรถรำคาญนะครับถ้ารำคาญอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย เอาละแล้วโอ้ใช่เราต้องกดก่อน เอามาเนี่ย ปังปัง ปุ๊บ เราไม่ต้องการอย่างอื่นเราต้องการแค่สิ่งนี้แล้วก็เอามาขุด ของผม ถ้าสมมติสร้างเรือมันต้องการอะไรนะ ประมาณนี้ กันห้า นี่ไงสร้างเรือได้เย้ได้แค่อันเดียว แบบผมคิดแผนการอะไร ออกอะไรอะไรบ้าน ผมคิดอะไรออกแล้วจะวางเรือ ตรงนี้แล้วผมก็จะนั่ง ออกจากเรือเย้ผมก็ออกมาได้แล้ว L L L เฮ้ย อย่านะ โอ้แต่ผม มีนี่มาอย่านะ อย่านะ อย่าอ้อมามีแค่เดียวมาดูกันว่าผมจะรอดไหม ผมจะรอดไหมมาดูกันดิ อ่ะ อ้าว ตาย